อ่ะก็ขอสวัสดีกันด้วยนะวันนี้มาพบกับผมนะนายดอกซาในการ Rock Za Review นั่นเอง part นี้ part ที่เท่าไหร่อะวะ <laughs> part 3 part ที่3มามั้งอ่ะนะ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยสิ นี่คือปัญหานะครับ เดี๋ยวปรับไมค์ก่อน โอเค อ่ะอ้าวแม่งจะหันไปไหนอะไมค์กู เดี๋ยวนะเรามีก้อนหินไม่มีเลยไปเก็บก่อน เฮ้ยหรือว่าอ๋อก้อนหินเนี่ย พอยัง ยัง พอแล้วแหละรู้สึก เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้คืออะไรอะจำไม่ได้อะ อ๋อที่เก็บของ ก็ดีไว้ นะอันนี้คืออะไรผมไม่รู้เอาเก็บไปก่อนนะ อันนี้ กับอันนี้อ่ะเอาเก็บไป เก็บไป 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 อันนี้ก็สมควรที่จะเก็บไว้ก่อน อันนี้ยังไม่จำเป็นที่จะต้องกินเอาไว้ในภายภาคหน้า เอาไว้กินในภายภาคเอาไว้ใช้นะครับในข้างหน้านี้นะครับจะต้องใช้แน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวนะ หาอะไรกินก่อน ก่อนที่จะตายเอาชิบหายไม่มีอะไรให้กิน ลดนิดเดียวเองอะต้องไปหาของกินก่อนเดี๋ยวมาโอ้โห แม่งเซ็งเลย ของกินอยู่ไหน ของกินที่ไว้ ใจ โอ้ย เดินหาของกินทั่วเลยกู เฮ้ย อุ้ย เช็ค ตกใจไอ้ห่าน เฮ้ยโอ้โหลิง ลิงเหรอไม่เอาอ่ะไม่กิน เฮ้ยมันจะตกอะไรกันนักหนาเรา อย่าตกให้มากดิฝนเนี่ย ที่จำได้ เนี่ยตรงนี้เป็นแหล่งที่มีต่อเต่ามั้ง หรือเปล่าวะ จำได้ว่าหลังเกาะแถวนี้มันมีนี่หว่า มันต้องมีดิ มันความหวังสุดท้ายของเราแล้วอันนี้ไง โอ๊ย อ๋อต้องหากุญแจ แล้วกุญแจมันไปอยู่ไหนวะกูลืมละ ฆ่าเต่า อ้าวเราจะแดกเหี้ยอะไรดีวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยยำวะ ฝนก็ตกอ่ะอ้าว ชิบหายแล้วไง เอาเนื้อเต่าๆมากินก่อนได้ไหม อ่ะ ได้แค่นี้ก็ยังดีเดี๋ยวค่อยเอาไปเผาแล้วฝนแม่งก็ตกอยู่นั่นแหละ แหม อ่ะโอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหติดอะไรเนี่ยโอ้ย อ่ะเก็บเก็บเก็บมีอะไรให้เก็บก็เก็บไป โอเค เดี๋ยวเมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตกอ่ะ มันจะหยุดตกเมื่อไหร่เนี่ย เบื่อฝนตก ใช่ไหมน้องเอ้าไอ้เหี้ยลืม เอาปุ่มเอฟเฟกต์มา เออว่ายน้ำมันไวกว่าวิ่งใช่ไหม ไวกว่าเดินนะ โอ้มังอน อ่ะยังไม่มีอะไร ดำน้ำลงไปรำคาญเสียงฝนด้วย เสียงฝนแม่งแบบโอ้โห เสียงดังน่ารำคาญมันปิดฝนได้ไหมเนี่ย เออ เออ เฮ้ยจู โอ้ยปอปลาเราตีปอโอ้ยเจอ กินไปก่อน ไปปู ตีตี เอามาเอามา เรียบร้อย เดี๋ยวขอหาของกินให้มันเยอะๆก่อนนะกัน พอมีของกินเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยไป แบบ ตามตะลุย รอบก็พอเจอของเดี๋ยวก็เก็บเอานะ ว้า เนี่ยลิงอ่ะ ทำไมลิงมันไม่นี่เหรอวะ ทำของก่อนก็แล้วกันอะ ไอรอน เมื่อกี้เหมือนเห็นลิงวิ่งผ่าน อ่ะโอเค อันนี้ ก็อันนี้บวกกันได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวนะจำไม่ได้ว่ามันใช้อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่ใช้ หรือเปล่า เดี๋ยวนะ <laughs> ลืมอ่ะ จำได้ว่ามันทำอะไรได้บ้างวันนี้ โอ้ยช่างมันก่อน คือขวานนะจำไม่ได้ว่ามันทำอะไรยังไง หรือว่าจะให้ผมไปดูวันนี้ จะให้ไปดูมันก็เกินไปเนาะ โอ้ ไม้อาหารโอ้ย เดี๋ยวทนอีกหน่อยทนอีกหน่อยรอแป๊บ โอ้ย จุดไฟเร็ว โอ้ยโชคดี ยังไม่ตาย โอเค เอายังไงต่อ <coughs> ขอเวลาสักครู่นะเดี๋ยวไปดูก่อน อ่าฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงสูตรผสมของ สูตรผสมของ เอา ไม่ใช่อันนี้ก็เหรออ๋อ อันเราจะมีภาพเลยนี่ว่าเดี๋ยวหาไปเป็นภาพก่อน นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว ใช่ด้วยใช่ใช่ใช่ โอเค ขวาน ใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้ โอเค เราต้องใช้อันนี้เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เอ้าบวกไม้บวกค้อน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ มาบวกกัน โอเค อันนี้ก็เป็นเลข5กับ6อันนี้เลข5เลข6โอเค เรามีขวานแล้ว เดี๋ยวนะจุดไฟกัน ติดสี โอเค ตอนนี้ในตัวเรามีของเยอะแล้วนะ แล้วก็ตัดต้นไม้ นั่นแหละ จะได้ของมาอาจจะดีกว่า แล้วก็อาจจะตัดได้ไวกว่าด้วย นี่ ตัดต้นไม้ไวแล้ว เห็นไหม ได้ท่อนไม้มาอีก3แต่เดี๋ยว แป๊บเดียวเรามีไอ้ไม้สติ๊กเนี่ย 66 อันแล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยวก้อน เดี๋ยวก้อน เราจะฆ่ามันเลยดีไหม เฮ้ย เดี๋ยว จะหนีไปไหน เราได้เนื้อลิงมาแล้ว โอเค ง่ายนิดเดียว แค่เสียวแป๊บแป๊บ ผุยไม่ใช่ ตัดต้นไม้ต่อดีกว่า โอ้ย ตัดไวๆหน่อย เดี๋ยวจะไปดูหน่อยว่า ภารกิจเกาะแรกมันให้ทำอะไร เช็คของ 72 เพิ่มมา10เองเหรอ เดี๋ยวไปตัดไม้แถวๆต้นไหนดีวะ เอาต้นไหนดี อ่ะผจญภัยเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะสร้างไอ้ที่นอนบนต้นไม้ตรงนี้อันหนึ่ง เอาไว้นอนเวลาฉุกเฉิน เอ้ย นี่ไงเห็ด เห็ดอันนี้กินได้ปลอดภัย จำได้อยู่ จำได้ว่าเห็ดอันนี้มันปลอดภัย กินได้ นี่ เพิ่มเลือดด้วยนะ เห็ดอันเนี้ย โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เก็บอันนี้ก่อน ไม่รู้มันคืออะไร แต่มันน่าจะเป็นสมุนไพร เก็บไว้ เก็บไว้ สมุนไพรนะครับ อันนี้หอยทาก อันนี้ อาจจะเป็นเห็ดพิษ มั้ง เก็บไปก่อนเถอะ เราใช้ขวานตัดต้นไม้ต้นนี้ดีกว่า ตัดเลย ตัดเลย เฮ้ย อาหาร รอดอาหาร กินไปก่อน โอเค เฮ้ย เจอ โอ้โห ตกใจ แม่งไวชิบหาย เนี่ยบอกแล้วว่ามันไว โคตรไวอะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้รู้แล้ว เดี๋ยวมันให้เก็บข้าวแล้วเอามาปลูก ปลูกเป็นข้าว เอามาทำอาหารได้ ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้ อ่ะ โอเค เดินต่อไป อ่ะเก็บมาก่อน เก็บมาสัก3อัน ขี้เกียจเก็บเยอะเสียเวลา คันจัง คันจังมึง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ รู้สึก ถึงมีก็ช่างเถอะ เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรกูไม่สน กูตีก่อน ตี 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 นั่นแหละ ได้คน ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไร เฮ้ย กินน้ำก่อน เออ รู้ ไม่ต้องมาบอก เออ มีเสื้ออยู่ที่ว่า จัดไป อย่าไปกลัว ไม้ นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ เอาไม่ใช่นี่ว่า เนาะ มันทำยังไงวะเนี่ย ลืม อ่ะ นี่ไง ถือไว้เลย ไหน ไอ้เสื้อกาก ไอ้เสื้อน้อย ไอ้เสื้อกระจอก ไอ้เสื้อ นี่ไง เจอแล้ว เฮ้ย แต่ไอ้ส้มๆนี้ ห้ามเก็บหรือห้ามไปโดนเลยนะ เรียบร้อย กระจอก มันจะเกิดมาวันละครั้งนะครับ นี่ เอ้ย ไม่ใช่เสื้อ นี่ว่าสิงโต เออ สิงโต เฮ้ย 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 ฮึบ จึบ เจอ ตัดไม้ต่อ อยากได้ตารางคราฟมันอะ แบบคราฟมันทีเดียวอะ เอาให้หมดเลยอะ เก็บ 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 มันเอามาตัดไผ่ได้ไหมเนี่ย เอา อะไรของมึง เอา ตัด เอ้ย เออ เจอ อ๋อ หลอดอาหาร นี่กินได้ เดี๋ยวกินโชว์ เพิ่มเลือดด้วย อ่ะ แค่นี้ก่อน เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เอา ปุ๊บ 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 อึ๊ด จึบ ปุ๊บ อ้าว ไม่ได้อะไรเลย ตัดแม่งเลย ไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย เฮ้ย ต้นนี้มันต้นใหญ่เหรอวะเนี่ย ทำไมแม่งตีนานจังวะ โอเค มันจะมืดแล้ว เดินต่อไป เรามีไฟอยู่ ไม่ต้องกลัว โอ้โห พระอาทิตย์ มึงกลมดิกเชียว เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็ต้องเดิน เดินต่อต่อไป เฮ้ย อะไรนั่นนะ อ๋อ ทิ้นเหรอนี่ว่า เดี๋ยวเดินมาทางนี้หน่อยหนึ่ง เดินไปฝั่งโน้นอะ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ไม่ใช่น้ำ น้ำ น้ำ อ๋อ แถวนี้ใช่ไหมที่มันมี เอาวะ นี่เตรียมอาวุธไว้ก่อน โอ๊ย ตกใจ นี่เอามาเก็บไฟก่อน ใช้อันนี้ดีกว่า โอเค ได้มา10อันก็ถือว่าพอแล้วล่ะ นี่อันนี้มันคืออะไรอะอยากรู้ หิ่งห้อยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่หิ่งห้อย เอาไงต่อ เดินต่อไปดีกว่า เดี๋ยวง่วงแล้วค่อยนอน โอ้ย รอดอาหาร เดินไปก่อน เดินกลับบ้านก่อน เดี๋ยวน่าจะมีแคมป์ไฟหลายๆทีนะ เวลาต้องไปหา เวลาแบบหิวหรือว่าดึกแล้วอ่ะ จะได้ไปหาแบบ ที่ที่มันมีแคมป์ใกล้ๆที่สุดนะ มีแค่กองไฟที่นอนนะฮะ ไอ้ทอสตักเนี้ย 2อันก็พอแล้วมั้ง แคมป์หนึ่งอะ เดี๋ยวขอเผาก่อน นะ หนึ่ง สอง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เข้าไปนอนดีกว่า นะ จึ๊บ นี้ โอ้ งำ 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 โอ้ อร่อยดี เดี๋ยวเรามาสร้างไอ้ สิ่งของที่เราต้องใช้กันดีกว่านะ ยัง อันเนี้ยเนี่ยที่จะต้องใช้ โอเค เท่าไหร่อันนี้59นั้น200มีแค่อันเดียว เอาไปขุดดีกว่า อันนี้ได้ของไหม โอเคได้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เอ้าหายไปแล้ว เอาอันนี้เลยก็แล้วกันอันใหญ่เลย เนี่ยขุดไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวก็ได้ของมาเองแล้วก็เดี๋ยวจะได้ของมาเต็มเลย อ่ะแล้วหรือว่าเราขุดไปเรื่อยๆเงี้ยแล้วโหลดเช็คบ้างก็ดีนะอันนี้20อันนี้49เหลืออีกไกลเลยอะ กว่าจะทำเสร็จโอ้โห เดี๋ยวพอจบคลิปนี้เดี๋ยวผมไปหาภารกิจก่อนนะว่าภารกิจของ เกาะเนี้ยมันให้ทำอะไรยังไงบ้าง จะได้ผ่านไปแบบไวๆหน่อยอุ๊ยหายไปเลย ตกใจไอ้ห่าน อุ๊ย เดี๋ยวนะไอ้คนเมื่อวานนี้ ที่ว่า เขามากดไลค์ แฟนเพจเรา TUM โอ้ยไม่เลื่อน นะตั้มเกมใช่ไหม GAME ตั้มเกม ล็อกนี่ไง อ๋อ ใครก็ไม่รู้อะ แต่รู้สึกว่าอาจจะเป็นนักแคสเกมด้วยนะโรงเรียน อนุบาล ธรรมรัตน์หรือเปล่าอ่านว่า เกมโคตรหลอนเฮ้ย เกมน่าเล่นวะ เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ยน่าเล่นจัง โอ้ยอ๋อเราไม่ได้ใช้เฟซ Rock Za Review แอดไปนี่ว่า